เฮลโลโลสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดในเกม Survivalcraft นะฮะ ตอนนี้กำลังจะไปเกาะที่ หก นะฮะ เราจะขอเป็นเกาะสุดท้ายก็แล้วกันนะ เกาะนั้นไม่มีอะไรฮะ มีแต่ เหมือนจะมีแต่ขึ้นไปข้างอีกดูข้างบนแล้วเหมือนจะมีแต่บ่อปลาเนาะไม่มีอะไรเลย เอาเกาะนี้ดีกว่า มีสิงโตด้วยเห็นสิงโตออกมาด้วยเห็นไหมเห็นไหม นี่ไปไป เดี๋ยวเราจะไปจัดการกับสิงโตกันดีกว่านะท่านผู้ชมใครที่เข้ามาก็ช่วยกด subscribe ให้พี่อู๊ดด้วยแล้วก็กดไลค์แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับโอ้โห เลี้ยวได้ยังเลี้ยวได้ยัง โอ้โห โอ้โห เริ่มจะมึนหัวนะฮะเล่นไปมึนไป เพราะว่ามันต้องวกไปวกมาแบบเนี้ยเอ้า เออ นี่ ยืน โอเคไหม นี่โอเคโอ้โหมีสิงโตด้วยล่ะโอ้โห เฮ้ยสิงโตสิงโตเดี๋ยวก่อนนะ เราก็ดูอาวุธเราก่อนมีอะไรบ้างโอ้โหไม่มีเลยไม่มีอาวุธเลยเอาระเบิดดีไหม ระเบิดมีแต่ระเบิดเอ้า อาวุธเราคือระเบิดฮะ พังประตูไปเลยนี่แน่ โอ้ยเสียตก อ้าวเฮ้ย เฮ้ย ว้ายตายแล้วสิเราโอ้โธ่ โง่อีกแล้ว ทำไมมันโง่เหลือเกินนะเราโอ้ย โอ้โห เฮ้ยท่านผู้ชมครับโง่เหลือเกินครับตอนนี้บอกตรงๆว่าเราโง่มากๆโอ้โห เจอสะเก็ดระเบิดนะฮะโอ้โหไม่มีอะไรเลย ตายเฉยเลยโธ่ ทำไมเราเป็นแบบนี้ไปได้วะ ปะปะปะ โอ้โห ประตูไม่พังฮะแต่ว่าเราตายไปก่อนนะฮะ ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้ตัวได้ เอาฮึบ เอาใหม่เอาใหม่ เอาของใหม่ มีอะไรบ้างเอ่ย โอ้ไม่ได้สิโอ้ไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชม โอ้โห เข้าไปไม่ได้แล้วอะ มันจะต้องทำอะไรนะใบไม้จะต้องใช้ขวานเลย แต่เราไม่มีอะ ไม่มีอะไรเลยอะตอนนี้ทำไงดีทำไงดีนึกก่อนนึกก่อน โอ้โหก็ต้องไปเกาะโน้ตสินะ นี่ โอ้โห ไม่มีอะไรจริงๆนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อนนะ นึกก่อนว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง ปึ๊บ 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 นี่เกาะแม่วัวโอ้โหมีขวานพอดีเลย เอานะฮะเอานะฮะไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไร โอ้โหตกเลยฮะ อ่ะตัดใบไม้ก่อน โอเค เอานะ ไป ฟืบแม่วัวเดี๋ยวมาหานะจ๊ะ ขอไป เอาสิ่งของก่อนที่อยู่ในตู้ชั้นล่างนะท่านผู้ชม นี่ เร็ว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  ลงแบบนี้ได้ไหม โอ้โหเจ็บเลยนะ แต่เพื่อความรวดเร็วนะต้องลงแบบนี้ นี่โอ้โห อ้าว โอ้ยเสียอีกแล้ว โอ้ยมันไม่ได้อ่ะมันจะต้องใช้ อะไรอะ โอ้โหที่ที่ตักทรายนะท่านผู้ชม โอ้ย ทำไมเรามันซื่อบื้ออย่างนี้วะ เดี๋ยวก่อนนะ ฮึบ อืม โอ้ย กระโดดไม่ได้ไหม โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เออมันเอาของได้นี่ว่าเอาระเบิดก่อน ฟืบ อันนั้นล่ะ ถึงไหมโอ้โหแต่ว่ามันใช้ดาบเพชรไม่ได้นะครับเพราะว่า เอา กระโดดฮะตัวนี้เดี๋ยวขอกระโดดแป๊บนึงปุ๊บโอ้โหได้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 อ่ะออกมาก่อนออกมาก่อน เออเราจะสร้างอะไรเดีย สร้างอาวุธก่อน หรือว่าจะเอาระเบิด เอาไงดี อืม เดี๋ยวก่อนนะฮะ ใช้ระเบิดอย่างเดียวก็พอไหม โอ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกไม่ได้ ลงทางนี้ดีกว่า เออ มา อึ๊บ ลุยต่อ ไปเกาะสิงโตไป เฮ้ย นี่แน่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว คราวนี้คงไม่เสียท่าแล้วนะ นี่ อาวุธเราไม่มีนะ เราจะหย่อนระเบิดเข้าไปข้างในอุ้ยสิงโตเพียบเลยคุณผู้ชมโอ้โห สิงโตเยอะจริงๆเฮ้ยถ้าเราเปิดประตูเราเราหนีทันไหมครับเดี๋ยวดูทางหนีทีไล่ก่อนนะฮะ จะหลบทันไหมเอ่ยก่อนนะ ถ้าเราเปิดประตูแล้วโยนระเบิดเข้าไป เอาไงดี ว้าย ไม่ไปเฮ้ยระเบิดไม่ถึง โอ้โห เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง นี่แน่ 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 โอ้โห โอ้โห เรียบ เอ้า เฮ้ย <laughs> เกิดอะไรขึ้นล่ะ อ๋อ เพราะว่าร่างกายเรามีระเบิดอยู่ใช่ไหมครับ มันก็เลยโดนระเบิดไปด้วย เซอร์อีกแล้วเนาะเรา โอ้โห ตายอีกแล้วอะโอเค ถ้างั้นก็จบเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน อันนี้เป็นเกาะสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชมครับ โอเคนะ ก็เอาเป็นว่าจบแค่นี้แล้วกัน จบแบบดื้อๆนะ <laughs> คงไม่ว่ากันนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าก็ไอ้เกาะพวกนี้ไม่เอาแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่า ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กว่านี้ดีกว่าครับท่านผู้ชม เอ็ม ไม่น่าตายเลยเรา ไปละ